ญาญ่า อุรัสยา บุกกองถ่ายมนต์รักผักกะแยง ถูกแซวคิดถึงพี่อ๊อฟพี่แดงหรือคิดถึงใครนะ เมื่อผู้จัดละครชื่อดังแดนธัญญาเผยรูปญาญ่า อุรัสยาและแม่ปลามาเยี่ยมเอาผลไม้และขนมมาฝาก โพสต์ลงในไอจีธัญญา พร้อมกับมีข้อความว่าวันนี้พี่ย่ากับแม่ปลามาหาที่กอง พี่ย่าคิดถึงพี่อ๊อฟพี่แดงหรือคิดถึงใครนะ ขอบคุณขนมมากมายนะคะ คิดถึงเสมอรักเสมอ งานนี้แฟนคลับยิ้มหวานกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ เพราะกองละครมนต์รักผักกะแยงมีพระเอกของเรื่องเป็นพี่แบร์ณเดชน์นั่นเอง ถึงจะไม่มีภาพคู่ลงแต่ FC NY ก็ฟินกันไปตามๆกันเลยล่ะค่ะงานนี้ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ